สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปอยู่ในช่วงของใช้แล้วชอบกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นประจำเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะคะทุกคนเดือนนี้ก็มีหลายอย่างนะคะที่มิวชอบนะคะ ก็มาเริ่มตั้งแต่หมวดแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นของในห้องน้ำนะคะ เป็นตัวเดียวนะที่มิวชอบในเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Oral B นะคะ 3D White นั่นเองนะคะทุกคนนี่ตัวนี้นะคะก็มาในปริมาณ 473 ml นั่นเองนะคะ นี่ถามว่าทำไมถึงชอบทุกคนก่อนอื่นเลยจะบอกว่าไซส์มันขนาดแบบใหญ่มากๆเลยนะคะเมื่อเทียบกับหน้ามิวนะคะแล้วก็มีความว่าซื้อโปรโมชั่นนะคะซื้อ1แถม1นะคะในราคา 199 บาทมั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันไม่แสบใช่ไหมทุกคนมันปกติน้ำยาบ้วนปากอันนี้คือน้ำยาบ้วนปากนะทุกคนลืมบอกไปเป็นน้ำยาบ้วนปากที่มันไม่แสบนะคะไม่แสบคอไม่แสบลิ้นไม่แสบอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันไม่แสบจริงๆนะคะมันใช้ค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็ฝาเขาค่อนข้างที่จะใหญ่พอแบบเทใส่ปุ๊บแล้วก็บ้วนปากอะไรเงี้ยได้เลยนะคะนี่ใช้มาเกือบจะหมดขวดแล้วนะทุกคนแต่ว่าซื้อมา spare ไว้2อันไงก็เลยแบบ นะคะก็ยังแบบใช้ถือว่าโอเคดีเลิศเลยทีเดียวนะคะก็มันไม่แสบปากจริงๆอย่างที่เขาบอกนะคะแต่ว่าด้วยความที่มันไม่แสบปากเนี่ยมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่อาจจะดูว่าเป็น มันเข้าซอกถึงฟันแล้วหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็คิดนะแต่ว่าดีแล้วนะที่มันไม่แสบปากนะทุกคนใครที่ชอบน้ำยาบ้วนปากที่มันไม่แสบปากนะคะก็ลองดูตัวนี้ได้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าช่วยฟันขาวขึ้นภายใน7วันใช่ไหมซึ่งใช้มาสักแป๊บนึงแล้วนะคะก็ยังไม่ได้ขาวแบบเห็นชัดอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนแต่ก็ใช้ร่วมกับเขาบอกว่าต้องใช้ร่วมกับอะไรนะแปรงยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์อะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองไปดูกันได้นะทุกคนแต่ชอบ feeling ที่เขาบอกว่าให้มาเยอะแล้วก็ไม่แสบปากนั่นเองนะคะทุกคนครีมทาผิวนะคะตัวนี้จะบอกว่ามันเป็น texture ใหม่ที่มิวเพิ่งได้ลองนะคะก็จะเป็นของ Boots นั่นเองนะคะทุกคนเป็น Caribbean Cocktail Watermelon and Mango Body Lotion นะคะทุกคนโลชั่นจาก Boots นั่นเองนะคะไม่รู้ว่ามีทุกคนมีใครเคยใช้บ้างตัวนี้แต่มิวใช้มาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขากลิ่นเขาเป็นแนวแบบสดชื่นนะคะมีความ สดชื่นผลไม้ fruity เลยนะคะทุกคนแล้วเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะแล้วที่สำคัญเขามีอันนี้ด้วยมีเม็ด scrub ที่เนื้อครีมโลชั่นเขาเนี่ยนะคะและเป็นเนื้อที่ สดชื่น เกลี่ยง่ายมากๆนะคะเหมาะแก่การทาผิวแบบตอนกลางคืนนะถ้าใครไม่อยากผิวเหนอะหนะมากนะคะก็สามารถทาตัวนี้ได้นะคะแล้วถามว่าเขาช่วยในเรื่องของอะไรช่วยเรื่องความชุ่มชื้นผิวเรียบเนียนนุ่มน่าสัมผัสเนี่ยนะทุกคนอันนี้มิวไม่ได้อ่านคำเคลมเขาเลยมาว่าแบบเขาจะช่วยในเรื่องอะไรบ้างแต่ว่ามันกลิ่นมันโดนแล้วก็มีเม็ดสครับที่แบบว่าน่าใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมิวก็เลยไปซื้อมาแล้วก็ชอบนะคะใช้ทุกคืนเลยนะจ๊ะทาแล้วผิวไม่เหนียวเนอะหนะด้วยนะคะทุกคนเหมาะแก่การทาแบบอะไรตอนคืนแล้วก็อยากให้มัน fresh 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 อะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองได้นะคะสำหรับโลชั่นของ Boots นั่นเองนะคะเป็นรุ่นของค็อกเทลตัวสีเขียวๆแบบนี้นะคะน่ารักมากกลิ่น fruity สุดๆนะจ๊ะราคาตอนนั้นตัวซื้อมาตอนลดราคาทุกคน 44 บาท 40 กว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ ไปลองดูกันได้ มาในปริมาณ 200 ml นั่นเองนะจ๊ะ นี่เริ่มเข้ากับเครื่องสำอางกันแล้วนะคะ จะเป็นที่ลบเครื่องสำอางแล้วกันเนาะของมิซูมินั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าอะไรนะ Eye and Lip Aqua Touch Remover นะคะทุกคน มิวเพิ่งเคยลองใช้ไงแล้วสิ่งที่ได้มานะคะเพราะว่าเป็นเพื่อนของมิวเนี่ย <laughs> ให้มาใช้นั่นเอง เขาใช้แล้วแต่เขาไม่ค่อยได้แต่งหน้าไงเขาเลยเอามาลองให้เราใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาในปริมาณ 100 ml นะจ๊ะทุกคนขนาดกำลังดีแบบพกพาได้สะดวกเลยคือมิวใช้ครั้งแรกรู้สึกว่าเฮ้ยมันลบดีอะทุกคนแล้วมันก็ไม่แสบไม่มีกลิ่น ไม่ฉุน ไม่เป็นผื่นคันหรือว่าอะไรต่อใบหน้าเลยและลบสะอาดมากทุกคนก็เลยรู้สึกว่ามันใช้แล้วก็ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะทุกคนก็เลยลองใช้มาแบบหลายๆครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะในแต่ละครั้งที่ใช้ลบปากก็ได้ลบลิป matte อย่างเงี้ยได้เลยนะแล้วก็ คิ้วเอยอะไรเอยที่คิดว่ากันน้ำอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือลบได้หมดแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะลบสะอาดนะเพราะว่าปกติไม่ใช้จะเป็นอะไรที่แบบเป็น มันจะมี oil ผสมกับน้ำนี่ก็เขย่าเขย่าใช่ไหมชอบอันนั้นมากกว่ามันจะได้ feeling ที่แบบว่าลบสะอาดหมดจดแต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นชั้นน้ำมันแบบนี้นะคะแบ่งครึ่งๆนะ แล้วก็เขย่าเขย่าตอนใช้ก็เขย่าเขย่าเหมือนกันนะคะไม่แสบคันแล้วก็ไม่มีอาการแพ้แต่อย่างใดนะคะทุกคนเพราะว่าตัวนี้เขาเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายมันเขาบอกว่าปราศจาก สารระคายเคืองผิว 5 ชนิดเลยนะคะน่าจะเป็นพวกพาราเบนแอลกอฮอล์ fragrance อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนผสมต่างๆที่ก่อให้เกิดการแพ้ก็จะไม่มีในตัวนี้นะคะส่วนมากเดี๋ยวเอาไว้แบบพกไประหว่างทางเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วกันเนาะเพราะว่า ไม่อยากซื้อใหม่ <laughs> ใช้ของเพื่อนไปก่อนนะจ๊ะ มาในส่วนของ makeup กันแล้วนะคนสกินแคร์จะไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่า makeup เนี่ยแน่นมากๆนะคะ มาเริ่มกันที่แป้งก่อนดีกว่านะคะ แป้งในเดือนนี้จะบอกว่าลองหลายชนิดมากแล้วก็ชอบหมดเลยนะคะ <laughs> ที่ลองมานั่นเองนะจ๊ะ ตัวแรกเป็นของ Nara Makeup for Acne and Sensitive Skin นั่นเองนะจ๊ะ นี่ตัวนี้ถามว่าทำไมถึงชอบนะคะ ก็เพราะว่าเขาเนี่ย เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็คนเป็นสิวง่ายอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ คือใครที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญเขาสามารถใช้ได้ง่ายมากๆสำหรับมิวคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากเลยนะ ก็แค่แบบใช้คู่กับแปรงเมลินดานั่นเอง ซึ่งแปรงเมลินดามิวก็ชอบอีกเช่นเดียวกันคอยเมาที่หลังเนาะอันเนี้ยก็ใช้คู่กับแปรงหัวตัดนะคะ เอามาแบบวนๆให้ทั่วใบหน้าแค่นั้นเองเหมือนเราอะทาแป้งแต่ว่ามันเป็น feel รองพื้นนะทุกคน อันนี้คือเป็น feel รองพื้นมาแบบแป้งนั่นเองนะคะ มันเหมือนทาแป้งผสมรองพื้นไหมแต่เราก็วนๆวนๆเสร็จแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆไปก็คือเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วย แล้วก็ติดทนค่อนข้างจะติดทนเลยดีนะสำหรับมิวนะคะ ติดทนคุมมันได้ในระดับดีเลยทีเดียวนะ ปกปิดก็ประมาณปานกลางนะ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะทุกคน ใครที่แบบไม่ค่อยมีสิวไม่ค่อยมีผื่นแดงอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้เลยนะจ๊ะ สำคัญคืออ่อนโยนต่อผิวด้วยนั่นเองนะคะทุกคน แต่ตัวนี้มีแค่ในออนไลน์นะ สั่งออนไลน์นะคะที่เพจของนารา for Acne Skin เนี่ยนะคะ ทุกคนลองไปดูกันได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแปรงแต่งหน้าในตะกี้นะคะ ที่มิวเกริ่นมาสักนิดนึงแล้วนะคะของเมลินดานั่นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะมิวได้มาในราคา 79 บาทนะคะ ที่ไฮโซคอสเมติกนั่นเองนะจ๊ะเป็นแปรงหัวตัดนะจ๊ะที่มิวก็เพิ่งลองใช้ครั้งแรกเหมือนกันนี่แหละนะคือตัวนี้ไม่มีตัวอย่างให้ลองในชั้นนะคะ ก็ซื้อมาแบบไก่ๆกากาอะไรเลยเห็นว่าเป็นแปรงหัวตัดจะเอามาใช้คู่กับรองพื้นตะกี้นั่นเองนะคะเขาเป็นบอกว่าเป็น professional flat brush นั่นเองนะทุกคน จริงเขาเอาไว้แบบทาแก้มแต่วันนี้ก็ทำเป็นรองพื้นก็ได้นะคะไม่มีใครห้ามอะไรที่ชอบก็เพราะว่านี่ขนเขาค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความนุ่มนิ่มด้วยทุกคนไม่บาดหน้านะคะแล้วก็สามารถปัดรองพื้นได้อย่างเมามันนะคะแต่ว่าไม่บาดผิวนั่นเองนะคะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานในการเกลี่ยรองพื้นนะคะแต่ว่ามันจะแบบซอกซอนไปในช่องตาเนี่ยไม่ค่อยถึงเท่าไหร่แต่ก็พยายามแบบ สอดช่องให้มันแบบเข้ากันได้นะพอได้อยู่นะทุกคนเขาค่อนข้างก็แน่นอยู่นะทุกคนในราคา 79 บาทถือว่าดีเลยทีเดียวนะสำหรับแปรงของเมลินดานั่นเองนะคะทุกคนเพิ่งลองใช้ครั้งแรกก็รู้สึกว่าชอบเลยนะจ๊ะ ใช้คู่กับเป็นปัดแก้มก็ได้แล้วก็พื้นทาแป้งก็ได้นะทุกคนแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะคะแต่ว่ามิวใช้มาเป็นแปรงลงรองพื้นนั่นเองนะจ๊ะ Intuit นั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้นะคะก็มีชื่อว่า Intuit Blur and Matte Press Powder SPF 20 PA บวกบวกบวกนั่นเองนะทุกคนมิวเอาเป็นสีเบอร์ 04 Almond มานะจ๊ะตัวนี้มิวลองในชั้นใน shelf เรียกอะไรอะใน shop เขามานั่นแหละนะก็ถือว่าเลิศอยู่นะเนื้อแป้งจะเป็นประมาณนี้ เนื้อเขาดีมากเนื้อเขาเนียนมากทุกคน คือเนียนไปกับผิวมิวเลยเอาจริงๆแล้วพอมาทาที่หน้านะก็คือ เนียนสนิทสีเดียวกับสีผิวเลยนะคะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปอาจจะมีเห็นว่าสีมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มกว่าผิวหน้ามีไปสักนิดนึงนะคะแป้งที่ไม่ต้องทา contour หรือว่าอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะเพราะว่าสีเข้ากับหน้าผิวมิวมากนะจ๊ะบางทีอาจจะเห็นว่ามันหมองคล้ำไปสักนิดนึงนะทุกคนแต่แบบพอทาเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่เป็นคราบนะคะแล้วก็ปกปิดค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีความคุมมันอยู่นะแล้วก็หน้าเนียนไปกับผิวมากๆเลยนะจ๊ะ ซื้อแบบแป้งเนี่ยติดผิวมากๆเลยนะคะทุกคนติดทนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนั่นเองนะที่สำคัญมิวซื้อมาเป็นแพ็คคู่กับรองพื้นของเขาแต่รองพื้นใช้แล้วก็แบบ ก็ไม่เท่าแป้งทุกคนชอบแป้งมากกว่านะก็เลยเอามาใช้แล้วชอบแค่แป้งนั่นเองนะจ๊ะคือซื้อแพ็คคู่มาในราคา162 บาทเท่านั้นเอง100 กว่าบาททุกคนถึง199นี่แหละแต่คือดีงามมากก็เลยได้มา2อย่างเลยนะคะก็คือรองพื้นกับแป้งของนั่นเองนะคะซึ่งเป็นเบอร์4นะคะสำหรับผิวโทนเหลืองแบบมิวนะจ๊ะก็ไปลองกันได้นะคะทุกคนสีดีมากปกปิดดีมากนะคุมมัน ไม่เป็นคราบด้วยนั่นเองนะจ๊ะนี่ลดมากๆนะคะแป้งในลุคนี้นะที่มิวใช้นั่นเองนะคะเป็นลุค everyday look แบบ new normal นะคะ ของสสินั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้ก็เป็นสสิ ชื่อเต็มๆเขาไม่แน่ใจ ก็เป็นแป้งผสมรองพื้นเนี่ยนะคะ เป็นเบอร์ 03 นะจ๊ะ ซึ่งจะบอกว่าที่ชอบเลยนะคะ ก็เพราะว่าสีเขาเหลืองพอดีกับมิ้วมากเลยนะคะ จากที่เห็นนะคะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะตอนแรกมันอาจจะดูขาวไปสักนิดนึงนะคะ แต่พอทาไปเลยนะมันก็รู้สึกว่ากลืนกับสีผิวของมิ้วเฉยเลยนะคะ แล้วก็สังเกตว่ามันจะสีจะเข้มกว่า เอ้ยไม่ใช่สีจะผ่องกว่า Intuit ด้วยนะคะทุกคนก็ช่วยให้หน้าของเรามีความกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ ปกปิดปานกลางนะคะ แล้วก็หน้าเราไม่เป็นคราบด้วย แล้วก็คุมความมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะจ๊ะระหว่างสะสีกับ Intuit เนี่ยอันไหนชอบมากกว่ากันนะคะ ก็ เลือกไม่ถูกอะแต่ถ้าใช้บ่อยก็จะเป็นสะสีมากกว่านะคะ ทุกคนบอกไปนะคะว่าตัวนี้มาในปริมาณ 6 กรัมนะคะ ทุกคน ตัวนี้มาในปริมาณเท่าไหร่อะทุกคนไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะว่ามาในประมาณต้องดูที่กล่องเขานะคะ ตัวนี้เข้ามาทั้งหมด 3 สีนะคะ ทุกคนมีใช้เบอร์ 3 นั่นเองนะจ๊ะก็ยังใช้ได้อยู่เห็นไหม เมื่อเทียบแขนแล้วก็ยังพอกลมกลืนอยู่อะไรอยู่นั่นเองนะจ๊ะ blush on นะคะที่มีได้มาในเดือนนี้นะคะ ที่มีใช้และชอบเนี่ยก็จะเป็นของ Nikara B Colorful นั่นเองนะจ๊ะตัวนี้ไม่ได้มีแบบลองของหรือว่ารีวิวนะคะ แต่ว่าใช้ให้ดูเลยนะคะเป็นเบอร์ 03 นั่นเองนะคะ มาในปริมาณ 9 กรัมนะคะทุกคนมันจะออกเป็นสีส้มอิดๆนะคะ ทุกคนน่ารักมากนี้คือปัดมาผสมกับครีมบัตสีชมพูอมน้ำตาลนะคะ แต่สีนี่คือแบบดีมากเดี๋ยวจะหาให้ดูนี่มันจะเป็นแบบโทนส้มๆอิดๆแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้ว packaging ก็คือน่ารักมากๆบนหน้าเราก็รู้สึกว่ามันเข้ากับผิวโทนเหลืองดีนะทุกคน blush on สีส้มเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบหายากมากที่จะเข้ากับผิวโทนเหลืองแบบมิวนะคะ อันนี้มิวคิดว่านะ ก็ แต่ใช้อันนี้แล้วรู้สึกว่าก็คือรอดนะคะ สีดีน่ารักมาก แล้วก็มีความติดทนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะจ๊ะน่าจะ60 กว่าบาทนะคะ นั่นแหละทุกคนดีงามมากๆเลยนะจ๊ะ เราไปดูกันได้เกลี่ยง่ายด้วยนะคะ ไม่เป็นปื้นไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยเลิศ ต่อมานะคะก็จะเป็นสเปรย์น้ำแร่ของ Intuit นั่นเองนะคะทุกคนนี่นะคือดีมากงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ คือใช้บ่อยละเกตแม้ใช้มาแบบพอได้มาก็คือใช้เลยนะคะทุกคนเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ละอองเขาก็ละเอียดอยู่นะคะนี่แล้วก็ละมุนอ่ะมันโดนหน้าไปปุ๊บหน้ามันก็จะดูละมุนนิดนึงมันก็จะเข้าไปในรูขุมขนได้ง่ายกว่าที่มันเป็นหยดๆน้ำนะคะทุกคนละอองเขาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาในปริมาณที่สามารถพกพาได้ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนั่นเองนะคะ สามารถพกแบบพาไปต่างจังหวัดได้นั่นเองนะคะ มาในปริมาณ 50 ml นั่นเองนะจ๊ะทุกคนแต่ถ้าถามถึงความแบบ matte ไหมเบลอผิวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็วัดไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะมันองค์ประกอบมันรวมไปถึงการทารองพื้นด้วยทาแป้งด้วยทาสกินแคร์ด้วยคือมันหลายอย่างมากแต่ถามว่าที่ชอบเนี่ยก็เพราะว่าเขาทำให้หน้าของเราละอองเขามีความฟุ้งแล้วก็มันก็เลยทำให้หน้าของเรามีความแบบว่าละอองน้ำมันเข้าผิวของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนี่ ลิปสติกแล้วนะคะทุกคนลิปเนี่ยจะบอกว่าส่วนใหญ่มาเป็นแบบจิ้มจุ่มทั้งนั้นเลยนะคะมาที่ตัวแรกนะคะก็จะเป็น Intuit นั่นเองนะคะทุกคนเป็นสีนี้ค่ะสี Selfless นะคะทุกคนสีมันจะเป็นออกนุดๆส้มๆนะคะแบบนี้ซึ่งเดือนที่แล้วมิคิดว่ามิน่าจะชอบสีแดงไปเดือนนี้ก็ซื้อมาอีกสีหนึ่งนะคะซึ่งเนื้อเขาดีมากจริงคุณ นี่น่ารักมากก็คือสี ที่ปากมิวเนี่ยนะคะมันเป็นนูส้มๆนะจ๊ะแล้วก็เกลี่ยง่ายแล้วเป็นเนื้อน้ำที่แบบพอแห้งสนิทแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะติดทนเลยทีเดียวนะแล้วก็เกลี่ยง่ายมากนะคะไม่ติดแมสด้วยนะทุกคน จูบก็หลุดออกมานิดหน่อยแต่ว่าพอลางๆแต่ว่าติดทนดีจริงนะคะกินข้าวกินน้ำไปเนี่ยแทบจะไม่ติดกับหลอดไม่ติดกับ แก้วอะไรใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนเป็นลิปสติกที่ถ้ายึดความติดทนนะ Intuit ก็มีความติดทนไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยนะทุกคนถ้าพูดถึงลิป matte นะคะโดยมากๆเลยนะจ๊ะมาในปริมาณ3กรัมนะทุกคนซื้อมามิวจำได้ว่าซื้อมาในประมาณราคาแบบ149มั้ง นี่อันนี้นะคะ สีดีมาก ดูได้นะจ๊ะสีจันนั่นเองนะคะลิป matte เจ้าหญิงเนี่ยค่ะจะเป็นเบอร์13นะคะสีพร้อมนะคะอันนี้จะบอกว่าที่มิวไปเจอมาในคลิปของพี่ต้าบาล็อกต้านี่นะเขาทาสีในลุคหนึ่งแล้วก็คือชอบเลยแล้วก็อีกวันต่อมาก็คือจัดเลยนั่นเองนะคะทุกคนสีเขาจะเป็นประมาณชมพูนูดๆนะคะเนื้อเขาจะมีความหนืดกว่า Intuit ตะกี้นะคะจะเป็นโทนชมพูอันนี้โทนชมพูนี่โทนส้มนั่นเองนะคะคือจะเห็นชัดเจนเนาะแล้วพอเขาแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะ matte ไปเลยเช่นเดียวกันแต่ตัวเนี้ยตอนที่มัน matte แล้วอะมันตอนมันลอกมามันจะเป็นขุยซึ่งไอ Intuit เนี่ยไม่เป็นนะคะแต่ศรีจันทร์เนี่ยเป็นทุกคนมันจะเป็นแบบขุยๆออกมามันก็แล้วแต่ความชอบของคนเนาะแต่คือสีมันสวยจริงๆแล้วมันก็ matte จริงๆนะจ๊ะนี่แบบนี้เลยเขามาในปริมาณ เท่าไหร่ไม่รู้อะทุกคนเขาไม่ได้บอกไว้ในนี้นะคะแต่แพ็กเกจจิ้งสวยน่ารักมากๆเลยนะคะคือแล้วมิวก็จัดไปอีก2สีด้วยนะ <laughs> กำลังจะมานะทุกคนเป็นสี Charming นะคะกับลิปสติกอีกอันนึงของเขานะเป็นเบอร์0เบอร์ตี3นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวมาใช้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะแต่แห้งแล้วก็อย่างที่บอกมันจะเข้มขึ้นอีกหนึ่ง step แล้วก็ Intuit ก็เช่นเดียวกันนะคะลิปของ Berry Bright นั่นเองนะจ๊ะเป็นรุ่น Lip and Cheek Velvet Cherry Blossom นะคะเบอร์06 Pink Sakura นั่นเองนะจ๊ะทุกคนตัวนี้จะบอกว่าตอนแรกไม่คิดจะชอบแต่พอซื้อมารู้สึกว่าทาที่ปากรู้สึกว่าเนื้อเขาดีมากๆเลยนะคะนี่จะเป็นสีออกนูดๆส้มๆนิดหนึ่งสีส้มอ่อนๆนะจ๊ะนี่สีนี้เห็นไหมสีมันจะแบบใกล้ๆกันแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคนเนื้อเขาจะออกเป็นเนื้อมูสกำมะหยี่มันจะเป็นนุ่มๆนะคะพอทาไปสักพักนึงทิ้งไว้มันก็จะ matte นะคะทุกคนแต่ว่าจะแห้งช้ากว่า2ตัวนี้นิดนึงนะคะสีน่ารักมาากนะคะ เข้ากับสีผิวของเรานั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วตอนแรกมิวมีอีก2สีก็คือเป็นสีที่เขาขายในเซเว่นนะคะเป็นสีเบอร์ 02 กับสีเบอร์ 06 นะถ้าจำไม่ผิดนั่นแหละเป็นโทนส้มไปเลยนะกับโทนชมพูแล้วเนี่ยเป็นโทนนูดๆออกพีชพีชนิดนึงซึ่งดีมากทุกคนคืออย่างที่บอกนะว่าเวลามิวชอบแบบลิปอะไรก็จะมีมากกว่า1สีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเนื้อเขาดีนะทุกคนก็จะมีมากกว่า1สีนะคะทุกคนไม่ได้แบบ คือชอบมากๆจริงๆนะก็เลยแบบมีหลายสีนั่นเองนะจ๊ะอ่ะตัวนี้นะคะมาในราคาในเซเว่นอ่ะมันราคาน่าจะ99 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ว่า ในอีกที่หนึ่งที่มิวชอบไปซื้อของบ่อยๆนะก็จะราคาลดเขาลดอยู่อ่ะเหลือ59 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะแล้วแต่ราคาที่ซื้อก็แล้วกันเนาะแต่เอาเป็นว่าไม่เกิน100ไม่เกิน120 130อะไรอย่างเงี้ยนะใช้เป็นทาแก้มก็ได้นะคะทุกคนตัวเนี้ยพอแบบเกลี่ยๆปุ๊บอะ มันจะฟุ้งๆนิดนึงซึ่งสวยมากนี่เห็นไหม โอ้เลิศเลิศเหมาะแก่การทาแก้มเป็นอย่างมากนะคะอันเนี้ย คือขยี้แล้วมันแบบเนียนไปกับผิวเลยอะทุกคนดูสิ แต่ทาปากก็คือเลิศเหมือนกันนะจ๊ะสวยมากอันเนี้ยจะบอกว่าชอบเนื้อมันมากๆนะคะดูสีที่เชลฟ์สีเขาค่อนข้างที่จะเหมือนจะใกล้เคียงกันไปนิดนึงแล้วก็ไม่ค่อยมีสีอ่อนเท่าไหร่แต่เนี้ยก็คือเหมือนรู้สึกว่าเป็นสีที่อ่อนที่สุดในชาร์ตสีของเขาแล้วนะคะลิปอีกตัวหนึ่งนะคะที่มิวชอบนะคะก็จะเป็นของ In Beauty นั่นเองนะทุกคนเบอร์ 03 นะคะสีที่มีชื่อว่า Peach Mousse นะคะทุกคนเนี่ยสีเขาจะเป็นออก Peach Peach mood mood นั่นเองนะคะคล้ายๆสีแบบตะกี้เลยทุกคน เอาจริงๆสีคล้ายๆนี่เลยนะนี่นะคะ สีอันนี้ของ Baby Bright นี่ของ In Beauty นะทุกคนสี In เนี่ยค่อนข้างจะเข้มกว่านิดหนึ่งนะจ๊ะโอเคเป็นอันเปรียบเทียบได้สีไม่เหมือนกันสบายใจ เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยนะจ๊ะมองเผินก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าเนื้อของ In จะเข้มกว่าแล้วก็มันนุ่ม นุ่มเหมือนกันแต่ว่ามีคิดว่าไอ้ Baby Bright นุ่มกว่านะคะออกแนวเป็นมูสมูสเหมือนเยลลี่เยลลี่นิดนึงนะคะแต่เนี้ยเป็นเนื้อมูสเลยของ Baby Bright อะนะจ๊ะที่ชอบเนี่ยก็คือสีสวยมากทาเป็น everyday look ได้ซึ่งมิวก็ทามา แต่เนี้ยผสมกับ Intuit นั่นเองนะคะทุกคนมีความติดทนพอสมควรเลยนะคะแต่ว่าระหว่างวันเนี่ยก็ต้องเติมนะมันก็ไม่ได้แบบติดทนนานอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนด้วยความที่กินข้าวด้วยกินน้ำด้วยมันก็จะค่อยๆหลุดลอกออกไปนั่นเองแต่ว่าสามารถเติมระหว่างวันได้นั่นเองนะจ๊ะก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับใช้แล้วชอบในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะหน้าร้อนแบบนี้ก็มีหลายตัวเลยที่เอามาอัปเดตกันนะคะว่าชอบแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะโอเคค่ะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะไปแหละบ๊ายบาย ชอบมากๆทุกคนไปลองกันได้